เรามาเริ่มแกะกล่อง OPPO Reno5 5G ถูกใจสายคอเกม AI Camera ครบครันแน่นอน สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยล้านวิว รายการที่จะมารีวิวสินค้าทุกชิ้นในร้าน BaNANA ไม่ว่าจะมีกี่ร้อยกี่ล้านชิ้น เราก็จะมารีวิวให้ดูกับเมษาพาเพลิน ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนสักรุ่นที่ถ่ายรูปสวย แบตอึดคุณภาพดี ขอแนะนำนี่เลยสมาร์ทโฟนตัวใหม่จากค่าย OPPO ที่ตอนนี้กำลังเปิดให้พรีออเดอร์อยู่ที่ร้าน BaNANA เดี๋ยววันนี้เมษาจะมาแกะกล่องเครื่องใหม่ให้ดูสดๆกันไปเลย ว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนจะไปแกะกล่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เมษาจะมาบอกราคาให้ได้เลือกซื้อกันค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็น Reno 5 4G แรมอยู่ที่ 8 GB ความจุอยู่ที่ 128 GB ราคา 10,990 บาท รุ่นต่อมานะคะก็จะเป็นรุ่น Reno 5 5G ค่ะ แรมอยู่ที่ 8 GB ความจุ 128 GB ราคา 13,990 บาทค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ สามารถพรีออเดอร์กับทางร้าน BaNANA ได้ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ และเมษาจะขอกระซิบสักนิดนึงนะคะ เมื่อพรีออเดอร์กับทางร้าน BaNANA จะได้รับของแถมอีกมากมายฟรีๆกันไปเลยค่ะ และถ้าหากใครสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่เมษาทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องและพูดคุยไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ตัวที่จะนำมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือตัว OPPO Reno5 5G ค่ะ กล่องภายนอกนะคะ จะดูเหมือนตัว 4G ทุกจุดเลย แต่ว่าจะมีจุดสังเกตนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ที่จะบอกว่าเป็น 5G เรามาเริ่มแกะกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง กล่องดูสีดำเรียบหรู เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเรียบหรูดูแพงขนาดไหน เปิดมานะคะ เราจะเจอกับซองสีดำก่อนค่ะ ตัวซองสีดำเนี่ยข้างในนะคะก็จะมีเคสใสแถมมาให้ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิม พร้อมกับคู่มือการใช้งานนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวเครื่องค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาแกะให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าตัวเครื่องเป็นยังไง ต่อมานะคะจะเจอกับสายชาร์จหูฟัง แล้วก็อะแดปเตอร์ค่ะอะแดปเตอร์เนี่ยเป็นแบบ fast charge นะคะ เรามาดูที่ตัวเครื่องของ OPPO Reno5 5G กันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบได้พรีเมียมเรียบหรูมากเลยค่ะ สีสันดูสวยงามสดใสมากเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าเจ้า OPPO Reno5 5G ตัวนี้เนี่ยเขามีน้ำหนักที่เบามากเลยค่ะ เพียงแค่ 172 กรัมเท่านั้นเอง โอ้โห จากที่เมษาดูตอนนี้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางเลยทีเดียวค่ะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก แล้วก็พอร์ตนะคะ พอร์ตที่เขาให้มาเนี่ย พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตของหูฟังค่ะ 3.5 ที่หลาย ๆ แบรนด์เขาได้นำออกไปแล้วนะคะ แต่ว่า OPPO Reno5 ตัวนี้เขายังใส่มาให้ ถูกใจสายคอเกมสาย cast เกมแน่นอน และอันนี้ค่ะจะเป็นพอร์ตของสายชาร์จนะคะ เป็นแบบ Type C ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลำโพงรอบๆตัวเครื่องนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงค่ะ พร้อมกับที่ใส่ซิมนะคะ อยู่ตรงนี้สามารถใส่ได้ 2 ซิมแบบนาโนซิมนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีปุ่มกดปลดล็อกล็อกเครื่องนะคะ เรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกล้องมาให้ถึง 4 เลนด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีแฟลชมาให้ด้วย ส่วนด้านหน้านะคะก็จะมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะ เรามาดูที่หน้าจอของเจ้า OPPO Reno5 5G กันบ้างค่ะ หน้าจอเนี่ยขนาด 6.43 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1080 พิกเซลเลย เรามาดูที่จุดเด่นของเจ้า OPPO Reno5 5G ดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้าง ข้อแรกค่ะ บอกเลยว่าสายคอเกมเนี่ยเขาต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะว่าเขาให้ CPU ของ Qualcomm Snapdragon 765G ความเร็ว 2.4 GHz นะคะ พร้อมกับ CPU Adreno 620 ค่ะ ไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับจอที่มีค่า refresh rate ถึง 90 Hz เลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมาพร้อมกับค่า Touch Sampling Rate ถึง 180 Hz เลยทีเดียว ทีนี้ล่ะค่ะ เล่นเกมก็จะไหลลื่นแล้วก็ภาพสวยเนียนตาอย่างแน่นอน และถ้าใครนะคะ อยากจะดูรีวิวการเล่นเกมแบบจัดเต็ม ก็อย่าลืมติดตามในรายการ Gaming Gamer นะคะ เรามาดูจุดเด่นข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ซีรีส์ Reno เนี่ยเขาเด่นเรื่องกล้องมาตั้งแต่รุ่นแรก ๆ เลยใช่ไหมคะ จนถึงรุ่นปัจจุบันค่ะ ซีรีส์ Reno 5 5G เขาก็ยังพัฒนากล้องมาอย่างเต็มระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลนส์นะคะ ที่เขาให้มาถึง 4 ตัวด้วยกัน และในเรื่องของ AI Camera ค่ะ เขาพัฒนามาอย่างเต็มระบบครบครันแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูที่กล้องกันต่อดีกว่าค่ะ เลนส์ตัวที่ 1 นะคะ เป็นเลนส์ตัวหลักค่ะ เขาให้ความละเอียดมาถึง 64 ล้านพิกเซลเลยนะคะ รูรับแสงอยู่ที่ 1.7 ใครที่อยากจะถ่ายรูปเหมาะแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะเลนส์ตัวที่ 2 Ultra Wide นั่นเอง เขาให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซลเลยนะคะ รูรับแสงอยู่ที่ 2.2 ค่ะสำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพกว้างๆ แนะนำเลยว่าตัวนี้จบแน่นอน ต่อมาค่ะเป็นเลนส์ตัวที่ 3 ค่ะ เป็นเลนส์ของการถ่าย macro ค่ะ เขาให้ความละเอียดมาถึง 2 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็รูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ 2.4 ค่ะ ใครที่ชอบถ่ายภาพใกล้ๆ ถ่ายเกสรเนี่ย เจ้า OPPO เนี่ยเขาคิดแทนมาแล้วนะคะ เขาถึงให้เลนส์ตัวนี้มาด้วย และเลนส์ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ Portrait Camera นั่นเองค่ะ ให้ความละเอียดมาถึง 2 ล้านพิกเซลนะคะ รูรับแสงอยู่ที่ 2.4 ค่ะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปหน้าชัดหลังเบลอถ่ายรูปบุคคลเนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอน ส่วนการถ่ายวิดีโอนะคะ รองรับ 4K อยู่ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีค่ะ ดูเรื่องเลนส์ไปแล้วนะคะ เรามาดูที่เรื่องของ AI Camera กันบ้างดีกว่าค่ะ หมวดแรกนะคะ AI Fake Beauty นั่นเองสำหรับสาวๆนะคะ ที่ไม่ได้แต่งหน้าและอยากจะถ่ายรูปลงโซเชียลต่างๆเนี่ย หมวดนี้เนี่ยเขาสามารถแต่งรูปให้เราภายในกล้องได้เลย สวยครบจบหลังกล้องแน่นอน และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของเจ้า OPPO Reno5 5G เนี่ย ถ้าเราจะไม่พูดถึงเลยคงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือโหมด Ultra Night นั่นเองค่ะ โหมด Ultra Night เนี่ยเขาพัฒนามาอย่างเต็มระบบนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปกลางคืน ถ่ายแสงไฟเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีม มากๆ สามารถเก็บรายละเอียดให้คุณได้หมดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่มืดแค่ไหนแสงน้อยแค่ไหนค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลว่าอยากจะได้รุ่น 4G หรือว่ารุ่น 5G ดี วันนี้เมษาจะมาบอกข้อแตกต่างสักเล็กน้อย ข้อแรกนะคะจะเป็นในเรื่องของ CPU ค่ะ ชิปประมวลผลของ 5G เนี่ยเขาเป็นแบบ Snapdragon 765G ความเร็วอยู่ที่ 2.4 เฮิรตซ์ค่ะ แต่ตัว 4G เนี่ยเขาจะเป็น Snapdragon 720G ความเร็วอยู่ที่ 2.3 เฮิรตซ์เรื่องสุดท้ายนะคะจะเป็นในเรื่องของการชาร์จค่ะ ตัว 5G เนี่ยเขาเป็นแบบ SuperVOOC 2.0 65 วัตต์ แต่ตัว 4G เนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องของการชาร์จ 50 วัตต์ค่ะ และถ้าถามเมษาว่าเจ้า OPPO Reno5 5G เนี่ยเหมาะกับใครนะคะ เมษาคิดว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งนะคะ ที่มีระบบการทำงานฟังก์ชันครบจัดเต็ม พกพาง่าย ดูพรีเมียมเก๋ๆ เอาไว้ดูซีรีส์ เล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง หรือจะเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปนะคะ ที่เขาให้ AI มาแบบครบๆค่ะ บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอน เรามาย้ำราคากันอีกสักรอบดีกว่าค่ะ รุ่นแรกนะคะก็คือรุ่น 4G ความจุอยู่ที่ 128 จิก ราคา 10,990 บาทค่ะ รุ่นที่ 2 ค่ะจะเป็นรุ่น Reno 5 5G นะคะ ความจุอยู่ที่ 128 จิก ราคา 13,990 บาทค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าทางร้าน BaNANA ของเราเปิดให้พรีออเดอร์ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมถึง 5 กุมภาพันธ์ 2564 ทางเราจะจัดส่งเครื่องให้ 6 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ใครที่อยากจะให้เมษาเอาอะไรมารีวิว แกะกล่องสามารถคอมเมนต์มากันได้เลย เมษาจะไปหามาให้ค่ะ ก่อนจะปิดคลิปนี้ลงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากทางร้าน BaNANA สำหรับคลิป100 ล้านวิวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับเมษาพาเพลินได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ